สรุปผลการปฏิบัติงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนในรอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สาม ถึง เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การบริการให้คำปรึกษาแก่นายจ้างลูกจ้าง รวม สามสิบสาม ราย มาพบด้วยตนเอง จำนวน สิบเอ็ด ราย ให้คำปรึกษาผ่านทางโทรศัพท์ จำนวน สิบเจ็ด ราย การติดต่อผ่าน ไลน์ Official สสค.ลำพูน Connect จำนวน ห้า ราย
การส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ และแรงงานนอกระบบ ปฏิบัติตามมาตรการ การเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากาก การล้างมือบ่อยๆ การตรวจวัดอุณหภูมิ การลงทะเบียนไทยชนะอย่างเคร่งครัด
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน